สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Custom Easy EP 5 ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ผู้ทรงเกียรติเช่นเดิมนะคะ ขอต้อนรับท่านอาจารย์สุทธิการกิจไกรวันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องอะไรกันดีคะ
วันนี้เราจะเจอกันเรื่องของ Incoterm ดีไหมคะ ก็เห็นว่าครั้งก่อนก็เรียกร้องกันนะ ก็เลยลองไปดูซิว่า Incoterm มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ก็อาจจะเอามาพูดคุยกันเพื่อเสริมความรู้กันนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเรื่อง Incoterm เราก็จะมาดูกันว่า Incoterm เป็นอะไรยังไงกันนะคะ จริงๆ พวกเราก็คงทำเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจก็คงรู้จัก Incoterm กันดีอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักว่าทุกๆ 10 ปีเขาก็จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันนะคะ ครั้งนี้ก็เป็น Incoterm 2020 นะคะ ซึ่ง Incoterm เนี่ยจัดทำโดยหอการค้านานาชาติที่เล็งเห็นว่าเวลาที่คู่ค้าเนี่ยเจรจาการค้ากันก็ย่อมจะต้องมีเรื่องของข้อตกลงเขียนกันเป็นหน้ากระดาษเลยนะคะ แต่ก็คงช่วยเรื่องของสัญญาหลายๆหน้ากระดาษไม่ได้ ก็พยายามที่จะช่วยให้มันมีความตกลงมาตรฐานในชุดหนึ่งนะคะ ซึ่งพอใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยนะคะ ซึ่งแสดงด้วยตัวอักษร 3 ตัวเนี่ย ทุกคนจะเข้าใจกัน แล้วก็เรื่อง Incoterm เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกำหนดมาตรฐาน หน้าที่ของผู้ซื้อผู้ขายกำหนดจุดส่งมอบกำหนดจุดโอนความเสี่ยงนะคะ เพื่อให้เวลาที่เกิดมีกรณีคดีความใดๆก็ตามเนี่ย มันจะง่ายต่อบุคคลที่3ที่จะมาเป็นคนตัดสินด้วยนะคะ ไม่ต้องไปนั่งอ่านสัญญากันยาวเหยียดนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ คู่ค้าเนี่ยใช้แค่ตามมาตรฐานนี้เท่านั้นนะคะ ยังมีโอกาสยังมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเขียนอะไรในสัญญาระหว่างกันนะคะ แล้วก็จากจุดนี้เองเนี่ยค่ะ มันก็ช่วยเรื่องของการลดระยะเวลาการร่างสัญญาซื้อขายนะคะ แล้วก็ทุกๆคนมีความเข้าใจในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบกันชัดเจนขึ้น
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็เป็นฉบับ 2020 นะคะ ก็มีเทอมที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็มีการแบ่งแยกเทอมชัดเจนมากขึ้นนะคะ Incoterm แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ค่ะ มีแบ่งกันชัดเจนก็คือ 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ใช้กันทางทะเลพวกเราก็คุ้นเคยกันดี กลุ่มนี้ไม่ไปไหนเลย FAS FOB CFR CIF นะคะ แต่กลุ่มที่ใช้กับทุกรูปแบบการขนส่งนะคะ ก็จะมีเทอมหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเจ้า DPU นะคะ ก็ที่เหลือก็น่าจะหน้าตาคล้ายๆเดิมนะคะ อันนี้ก็คือรูปแบบที่ สำหรับปี 2020 นะคะ ก็จะเห็นว่าเจ้า Incoterm เนี่ยค่ะ มันพูดถึงจุดส่งมอบ พูดถึงเรื่องของตัวค่าใช้จ่าย พูดถึงเรื่องของใครมีหน้าที่อะไรอย่างไรนะคะ ระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย พี่ก็เอามาสรุปไว้ในนี้ คงไม่พูดทุกอันนะคะ อันที่น่าสนใจเนี่ยค่ะ พี่เห็นว่าที่ใช้กันบ่อยๆ เช่นเรื่อง Ex Work อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ Ex Work เนี่ยดีสำหรับผู้ขาย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ เหมือนเรารับผิดชอบน้อย คนซื้ออยากทำอะไรก็ไปทำต่อเองแล้วกัน แต่พออ่านเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพี่เป็นผู้ส่งออกแล้วพี่จะเปลี่ยนใจทันทีเลยนะคะ พี่ว่า Ex Work สำหรับพี่เนี่ยพี่เริ่มเสี่ยง นะคะ พี่เริ่มเสี่ยงเสี่ยงอะไร
อืม
เสี่ยงตรงที่ว่าในเรื่องของ Ex Work เนี่ยค่ะเขาบอกว่าผู้ซื้อเป็นผู้ทำพิธีการขาออก แต่เอาเข้าจริงๆแล้วอะใคร คนขายอยู่ต่างประเทศจะมาทำพิธีการขาออกคนซื้ออยู่ต่างประเทศจะทำพิธีการขาออกแทนเราได้ไหมอะ ถ้าเราเป็นผู้ขายอยู่ในประเทศไทยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็ยากเนาะพี่ก็เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเวลาที่เขาไปทำอะชื่อเสียงเราไปอยู่ในใบขนนั้นหรือเปล่า เพราะเราไม่เห็นละมันเป็นเรื่องภายหลังหมดละนะคะ
อืม
อันเนี้ยก็เป็นเรื่องหนึ่ง อันที่สองเนี่ยถ้าเราซื้อขายกันด้วย Ex Work มองประเทศไทยนะ ประเทศไทยมีเรื่อง VAT ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีเอกสารการส่งออก เราก็ต้องขายเขาเหมือนขายในประเทศ นะคะ คนซื้อต่างประเทศก็ต้องมาเสียเจ็ดกับเราด้วยเนี่ย เอาไหม เราจะขายของเราได้ไหมนะ
อืม
อันนี้พอดีพี่มานั่งอ่านแล้วพี่ก็เอ๊ะ มันไม่สนุกเลยนะ Ex Work เนี่ย ถ้าว่ากันจริงๆ
ค่ะ
แต่ใน Incoterm เขาก็บอกว่าไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำตามเงื่อนไขอย่างนี้นะ ถ้ายังอยากให้ผู้ขายเป็นคนทำก็ทำสัญญากันได้ <laughs> ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำตามคำนิยามของเทอมอะไรทำนองนั้นนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นข้อ
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆที่อ่านแล้วรู้สึกขึ้นมาว่ามันก็มีความเสี่ยงนะคะ มันก็มีความเสี่ยง อันที่สองที่น่าสนใจก็คือตัว CIP กับ CIF นะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเทอม2เทอมเท่านั้นนะคะ พี่ที่พูดถึงเรื่องของค่าประกันภัย นะคะ
อืม
เทอม2เทอมนี้เท่านั้น นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยค่ะ ลองไปอ่านดูแล้วเนี่ย ไม่ปรากฏว่าบอกว่าใครต้องมีหน้าที่ทำ แม้ว่าจะเป็นเทอม DPU DAP และ DDP เองก็ตามนะคะ ในตัวเทอมตรงนี้ไม่ได้พูดถึงว่ารวมค่าประกันภัยและค่าขนส่ง รวมค่าประกันภัยนะคะ แต่ค่าขนส่งมีอยู่แล้ว เพราะว่า DPU ก็ต้องไปถึงปลายทาง
ค่ะ
DAP ก็ไปถึงปลายทาง DDP ก็ไปถึงปลายทาง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถึงคุณซื้อด้วยเทอม DPU DAP หรือ DDP เนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าเทอมนี้มันรวม insurance นะคะ อาจจะต้องไปซื้อ insurance เพิ่มต่างหากกันเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ นะคะ
อืม
นอกเหนือจากนั้นพี่ก็มองว่ามีเทอมหนึ่งที่น่าสนใจคือ DDP DDP คือ Delivery Duty Paid นะคะ
อืม
ถ้ามองฝั่งผู้ขายจากต่างประเทศแล้วผู้ซื้อเป็นประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ เทอมนี้ก็มีความน่าสนใจในเรื่องของราคาศุลกากร ซึ่งเดี๋ยวจะได้ไปพูดต่อไปนะคะ เพราะเทอมนี้ คนขายที่อยู่ต่างประเทศเป็นคนเสียภาษีแทนผู้ซื้อที่อยู่ในประเทศไทย แปลว่าราคานี้เขารวม ค่าอากรขาเข้า ค่าภาษีอื่นๆเข้าไปแล้ว จะว่าไปแล้วเขาเป็นคนจ่ายให้นะคะเอ๊ะคนไทยเราสนใจไหม ก็ไม่ควรสนใจ นะคะ แต่ว่าเทอมนี้ ถ้าคนที่เอามาทำใบขนสินค้า ก็ต้องนั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยมันเหมือนกระจายภาษีซ้อนภาษีเลยนะ
อืมค่ะ
คะ อันเนี้ยน่าสนใจตรงแบบนี้ค่ะก็เลยเอาองค์ประกอบพวกนี้มาลองพิจารณาดูเท่านั้นเองนะคะ รูปภาพนี้ก็ทำขึ้นจากการอ่านด้วยความเข้าใจของพี่นะคะ ก็ลองดูถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็บอกกันมาได้ค่ะ
เท่ากับเหมือน Incoterm เนี่ยมันเป็นเรื่องของสากล
ใช
สาก่ ลที่เหมือนกับว่า ทั่วประเทศเนี่ยเขาเอามาเป็นหลักการในการกำหนดวิธีการส่งสินค้าระหว่างประเทศ โดยที่เราแยกเป็นเทอมเทอมว่าแต่ละเทอมก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันแต่ที่อาจารย์ยกตัวอย่างขึ้นมาก็คือเป็นเทอมที่น่าสนใจที่มันเกี่ยวข้องกับศุลกากรไทยด้วยประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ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 
อ๋อ โอเคค่ะ
เป็นเทอมที่เห็นว่ามันมีความสัมพันธ์ในเรื่องของอากรขาเข้าบ้านเรา
ค่ะ
แล้วก็นึกไปถึงคนส่งออกบ้านเราด้วยว่า
อืม
อย่างเช่นถ้าไปขายกันที่เทอม Ex Work อย่างเงี้ย
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอะไรอย่างนั้นนะคะ
อื มก็คือมันเป็นทั้งเทอมที่พูดถึงวิธีการว่าสมมุติว่าเราจะไป drop สินค้าแค่
อืม
ท่าเรือประเทศละประเทศเราเพื่อจะส่งออกไปต่างประเทศก็คือ
อืม ค่ะ
Ex Work ถูกไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะดำเนินเราเป็นผู้ขายเนาะอยู่ไทยแล้วเราสมมติยกตัวอย่างเราจะไปขายที่ญี่ปุ่น
ค่ะใช่ อืม
เราก็ทำเรื่องตั้งแต่ การขายไปท่าเรือท่าเรือขนไปประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นทำนู่นนี่นั่น
อืม
ไม่ว่ามันจะ stop ที่ขั้นตอนไหนเนี่ยมันก็คือการแบ่งเทอมในลักษณะนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็เป็นเทอมที่บ่งบอกว่า
อ๋อ
แม้ว่าสินค้านะคะจะไปส่งถึงปลายทางที่ต่างประเทศก็จริง
ค่ะ
แต่จุดส่งมอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึงตามไปลากไปถึงต่างประเทศ
อืม
นะคะมันมีเรื่องของจุดส่งมอบเกิดขึ้นด้วย
ค่ะ อืม
ว่าจุดส่งมอบอาจจะอยู่ที่ประเทศผู้ขายนะ
ค่ะ อ๋อ
ประเทศผู้ซื้อเนี่ยค่าขนส่งอาจจะไปถึงอะไรไปถึง แต่ว่าจุดส่งมอบจุดรับความเสี่ยงเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ฝั่งกันนี้
ค่ะ
พอเขาบอกแบบนี้ปั๊บเนี่ยถ้าเทอมนั้นไม่มีพูดถึง insurance เนี่ยแปลว่าใครเสี่ยงนะคะตอนนี้
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะคะพี่มองลักษณะของ
อืม
Incoterm เป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่า
ค่ะ
Incoterm เนี่ยเรามักจะเห็นมันเรื่องของการใช้ระหว่างประเทศ แต่เขาก็บอกว่าไม่ได้แปลกใจนะถ้าจะไปใช้ในประเทศด้วย
อื
อย่างที่บอกอะค่ะ
ม
มันเป็นตัวมาตรฐานที่บ่งบอกว่า ความรับผิดชอบของผู้ซื้อผู้ขาย
ค่ะ
อยู่ตรงไหนนะคะ ใครจ่ายค่าอะไรตรงไหนอย่างไร ตรงไหนคือจุดส่งมอบจุดเปลี่ยนความเสี่ยง นะคะเนี่ยแหละค่ะ
อืม
คือสิ่งสำคัญของ Incoterm จะว่าไปแล้วก็เป็นข้อตกลงกว้างๆนะคะไม่ได้ทำให้ผู้ซื้อผู้ขายต้องใช้ตามนี้ตลอดยังมีอิสระเต็มที่นะคะที่จะ เขียนอะไรเพิ่มเติมได้ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เทอมที่เรามักจะคุ้นๆกัน เพราะว่าในเรื่องของกฎหมายบ้านเราเองนะคะ ก็จะมีคำว่า CIF คำว่า FOB นะคะ คุ้นๆกัน Ex Work ที่คุ้นกันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนั้นค่ะ
ค่ะ
ก็เอามาฝากไว้
ค่ะโอ้โหอาจารย์คะ Incoterm เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือถ้าเราทำนำเข้าส่งออกเนี่ย คือมันเหมือนเป็นสิ่งที่ผู้ขายกับผู้ซื้อตกลงกัน แล้วคือถ้าตกลงทำความเข้าใจตรงกัน
อืม
เอกสารออกมาตรงกัน มันก็ง่ายกับการที่เราจะมาดำเนินเหมือนดำเนินพิธีการนำเข้าของหรือส่งออกของใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอ้โหถ้าวันนี้เข้าใจเนี่ยคือทุกคนสามารถนำความรู้ไปใช้ได้เยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะถ้ายังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์สุธิการกิจไกรวันมากๆเลยนะคะเรามาดูกันค่ะว่าใน
ค่ะ
EP ต่อไปท่านอาจารย์จะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังอีกบ้างถ้ายังไงวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ